เจอนี่ก็มีลูกนี้อยู่ยังไงวะ มีปลาเงี้ยจะสู้ ฮัลโหลสวัสดีกับทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม SUPERHOT นะครับใช่ วันนี้เราอยู่ในเกม SUPERHOT นะครับกับ part ที่2นะครับไม่เล่นนานมากลืมไปเลยว่ามีเกมมาอยู่ด้วย ก็แล้วก็จะไปต่อกับครั้งที่เราไปนะครับผมคือ โอเคใช่แหละ มัน <laughs> ควรจะใช่แหละ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ไหม เราควรจะมาดูมันอ่านไหมเนี่ย ไม่อะเล่นด้วยกันไปข้ามมาเลย You find in class list อ๋อนี่มันจะเป็นอันนี้หรือเปล่าอัปเดตเดี๋ยว <laughs> ถูกกันไหมเนี่ย ถูกใช่ไหม อัดได้เปล่าวะ อัดละโอเคอัดละ อะไรอะรถมาสเปซจัมโอ้รถมาเอ้ยคนมาเดี๋ยวเราควรจะไปต่อยมันก่อนจึ๊บเราโยนเราหลบหลบหลบจึ๊บจึ๊บซึ่งก็เล่น part แรกกันแล้วก็คงจะรู้ระบบเกมนี้นะผมว่าคืออะไรนะฮะก็ไม่ต้องพูดใช่ผมคือต่อยมันก่อนเลยหยิบปืนมาไม่ปืนใช่ไหมเอาคนมาจึ๊บหลบแบบดิจิตอลยิงหัวมันหนึ่งทีตรงนั้น ไม่โดนอีกทีนึงเฮ้ยเฮ้ย ตาดักก็เริ่มเลยอย่างนั้นเหรอ ค่อยๆค่อยๆอย่านะอย่านะเออเออ ไม่น่าเลยเรากินรีบไปดู เอองี้ค่อยเข้ามือหน่อยใกล้มือดี อย่าดึงมาเลยเอาติดดีติดกำแพงไปก่อน โอเคมีอะไรบ้างตอนนั้นยิงเมินมาคนหนึ่ง ตรงนู้นคนหนึ่งเรารอก่อนซื้อปลอดภัยนะโอเคนี่ทางตัน ชิบหายละ ไม่นะตรงนั้นแล้วก่อนตรงนั้นน่าจะโดน โอเคโดน คนหนึ่งจะเกิดมาตรงนั้นใช่ไหมเราถอยไปก่อน เอาตัวนี้ดีกว่าผิดที่ รีบตายแล้วโอเคก็ตอนนั้นคนยิงมาตรงนี้ก่อน ตัวคนหนึ่งเรายิงคือตรงนี้จะกระสุนหมดแล้ว ทำเยอะจังวะ กี่คนเมื่อกี้นี้ มันน้อยนะปืนหายแล้วปืนอยู่โน่น ปืนมาหยิบปืนมาสิเอ้ามันมาแล้ว รู้สึกว่าจะไม่นำ <laughs> รู้สึกขาดเกมที่นำไปไหนแน่ๆเลยสิ่งที่มันตกมาเยอะ รู้สึกเป็นอย่างนั้น พาไปนิดนึง มันยิงเผื่อโดนผมได้ไงเนี่ยได้แล้วรอบนี้ หว่าแล้ว เจอ ไม่นะข้าไม่น่าสไลด์กลับมาเลยอะ ดียิงชนกันเอง การชนกันเองแม่ง ปืนมาเนี่ย โอ้โหทีหนึ่ง เฮ้ยว้าว ว้าวแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ได้โย ได้โยไม่ได้กล้องอย่าหวังเลยมึงอะจะฆ่ากูยากหน่อย ผมนี่มันระดับปรมาจารย์เรียกพ่อแล้ว <laughs> โอ้โห ปืนไป ว้าว ว้าวอีกแล้ว ต่อยโดนก่อนโอเคเอาปืนมายิงหัวมันทิ้งไปก่อนถอยหลังมา คนนี้ปืนตัวเปล่าช่างมันก่อนแล้วเอาปืนนี่แล้วก็ปาใส่ไอ้นุ่นนะตายยังตายยังไม่ตายนี่หว่าเอาตายแล้ว ไอ้นั่นเบลเอาปืนเหรอ เอ้ยมันหยิบได้ด้วยเอาหลบได้ด้วย จะมาละโอ้ได้อยู่ได้อยู่ต่อย ได้อยู่ได้อยู่ ผ่านแล้วด่านแรก ดูก่อน ดูความสุดยอดของผมก่อน โอเคแค่นั้นแหละไปต่อ มาผิดที่ ผิดเวลาด้วย มาที่ทำไมอะอะไรหยิบของได้ อ๋อหยิบอื่นแล้วปาได้ อ๋อกี่เอง นี่ก็มันดิ <laughs> อยู่กันไปก็มันอย่างเงี้ย เอาไอ้นี่ก่อน ไอ้นี่คิดทีหลัง นี่เป็นปืนแล้วปั๊มกันแต่ได้เลยไม่ต้องกลัว แล้วปืนคืนแน่นอน100%โอเคเฮ้ยง่ายจังแบบนี้ ดูคนสุดยอดเข้าไป ยิงกระจุกกระจายโอ้โหปาปืนใส่หยิบปืนนู่นหยิบปืนนี้หยิบปืนนี้ปาทะลุโอ้โหสุดยอดไปต่อเลยกันโอเคไปเลย อันนี้คือจะสู้เหรอ จะสู้บ้าแล้วมันอยู่กี่คนเนี่ยเอาคนเดียวกันดิคนเดียวก่อนแล้วกันเอาปืนมาเอาไม้มา ต่อยด้วยก่อน ต่อยนี่ก่อน ต่อย ไม่ทัน เอาแล้วก่อนใช่ไหมโอเคเราต่อยคนนี้ก่อน หยิบมาคนนี้มาต่อยคนนี้ มาแต่คนนี้เอามาคนนั้นมาต่อยคนนี้หยิบคนนี้ตีคนนี้ปาแต่นี้ต่อยคนนี้ ต่อยคนนี้ ต่อยคนนี้ต่อยคนนี้ หมดใช่ไหมหมดไหมเช็ครอบ โอ้โหผมนี่โคตรเก่งเลยแต่ว่าโอ้โหมีกระตักเลย <laughs> หวัดทั้งหมด โอเคเอาผลไม้แล้วเราปาไม้ใส่ได้เลยไม่ต้องกลัวมันโอเค โอเค โอเคได้อยู่ <laughs> นี่คือการสู้แบบรุมล้อมสู้อย่างนี้เองเข้าใจแล้ว โอเคไป อะไรยุ่งกับธุรกิจได้อย่างหนึ่งอ่ะฆ่าได้ก่อน ตรงนี้ เฮ้ยคนมาปล่อยมาก่อน แก้วอยู่ทำอะไรไม่รู้อยู่มาก่อน คนมาอย่างนั้น เฮ้ยเฮ้ยลูกซอง บาดไปแล้ว กิโก้อะ โคแม่งลูกซอง เด็กกันเรามึงอะ เจอนี่ก็มีลูกนี้อยู่ยังไงวะ มีปลาเงี้ยจะสู้เหรอวะ เออ ตาย ไม่นะ เออ รู้สึกจะรีบร้อนไปหน่อย เล่นเกมต้องใจเย็นท่านผู้ชมใจเย็นนะต้องใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นต้องใจเย็นนะอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนใช่เขาเล่นร้อนเด็ดขาดเลยล่อปืนโอเคล่อปืนมาละ วันนี้กันปืนได้ลูกหนึ่งยิงลูกหนึ่งกันได้ไหม เขาจะเต็ม ออกมาแล้ว โป้งใหม่แม่งทีหนึ่ง โอ้โหยุติธรรมพีซแล้วดูแม่งยุติธรรมกับผมไหมไม่เลย <laughs> ดูโคตรยุติธรรมอ่ะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหจินตนาการพีซพูดมาได้ ข้างหลังนะโอเค พอพอดีมันดีเสร็จแล้วต้องใช้ไปก่อนนะผมเฮ้ยแล้วแม่งมือสองย้อนหลังมา ไปตั้งหลังเห็นโอ้ <laughs> ปืนของมาเยอะของมาเยอะใช้ซะหน่อย มีคนถือปืนมาตัวนี้เปล่าลูกซองมาก่อน ลูกซองใช่ไหมโดนนี่ ปืนโดนนี่ ของมาเฮ้ยหยิบของเสร็จตายเลยเหรอรีบจัง เราอยู่ในซองนี้เราคอยยิงไอ้ เราจะยิงไอ้นี่เลยเหรอเราต้องยิงไอ้ลูกซองนู่นก่อนแต่ดิ เอาเนื้อก่อนเลยกัน แล้วก็ปาปืนไปตรงนู้น หยิบปืนขึ้นมาปืนอยู่ไหนวะ ปืนอยู่ไหนวะ โยนแก้วมาก่อน ปืนนะ ปืนหายไปไหนวะเอาปืนนี่มา ปล่อยนี่ไปก่อน โอ้โห แต่นี่โคตรยากอะ ดูผม ใช้พลังสูงมากเลย <laughs> ใช้พลังสูงมาก ยิงนี่ไปหยิบหน้าโบยิงนี่ยิงนี่หยิบขวดยิงนู่นปาขวดยิงนี่ <laughs> หยิบขวดยิงนี่หมดเลย โอเคจบ <coughs> โคตรยากอะเมื่อกี้นี้ break in ถืออะไรกระบองอยู่โอเคกระบอง ปืนอะไรอะ อ๋อกระจกอะ คิดว่าสู้ไม่ได้เหรอเออสู้ไม่ได้จริงด้วยคิดว่าสู้ไม่ได้เหรอเอาปืนมานี่ กระบองไม่ชอบถ้าปืน ไอ้นี่ตัวเปล่าแล้วนะทำการไม่ได้มันยิงทะลุมาเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีกระจกได้ไงมันยิงอะไรอย่างงี้โอเคกันไว้ โอเคโอเคดีเอ้ยอะไรไปดูไอ้ปืนมาสอยมัน เฮ้ยป่าว่าว เราต่อยมันตาย <coughs> ตายแล้วไอ้กันไปก่อน ป่าทำไมด้วยยิงแม่งซ้ำ เอ้ยติดอย่างเงี้ยปลาติดได้นะ ไอ้ปืนเขาอยู่ไหนละ มันมาจากเอามาอยู่นู่นเหรอ ไม่น่าปลาติดน่าจะปลาติดถ้าไม่น่ามีไม่น่ายิงไม่กลัว โอเคเรายิงทะลุได้แต่เราปลาทะลุไม่ได้นะฮะ เฮ้ยแล้วแม่งมาโผล่ตรงนี้บอกแล้วว่าด่านนี้นี่ยากกว่าด่านนั้นหลายเท่าตัวโคตร ฟาดเพราะเดิมปลาตีแรงแล้วตีเดียวตายเราเก็บไว้ก่อน น่าจะเป็นประโยชน์ แต่ปืนก็ด้วย <laughs> แค่ปืนก็ดีกว่านะผมปืนมันยิงทางนั้นได้ อันนี้ตัวเปล่าเราจะรอยิงไอ้ปืนไม่ต้องละไม่ต้องยิงละ มันจะโผล่มาตอนนั้น บ้าแล้วผมมันโผล่มาตัวเปล่านะไอ้ตัวปืนอย่างนั้นแหละ เฮ้ย จากจริงตอนนี้ มันน่าอะไรเนี่ยทางไหนอะ โดนอยู่ สองรอบด้วย แล้วยิงไปแล้วเราหลบก่อน โอ้ยไม่เด้อ ทำยากเงี้ยแถวเนี้ย ยากไปไหนบ้าง ยากคือคนละบ้างเหรอเนี่ย อันนี้ไม่ปืนเนี่ยคิดผ่านละ อ๋อหยิบเลยหยุดเลยหยุดเลย ปาไปก่อน ดูเผื่อช่วยได้ปาไปก่อน ขับมันไว้ขับมันไว้ เราต้องหยิบปืนทัน หลบเฮ้ยมีดาบด้วย หลบไปพ้นว่าแล้วมีดาบด้วยเหรอจริงดิ น่าสนใจระดับเนี่ย เฮ้ย มาแล้วปาว่าแผนพลาดแผนพังหมดแล้วไม่แผนก็ กันไว้ก่อน เฮ้ยชิดไปไหนบ้างเลยเนี่ย ชิดไปไหนละโอเค ไอ้ดาบอยากให้ดาบอะแค่ดาบมานานแล้วโอ้ยนี่ไงดาบผมดีเลย เฮ้ย ฟันอะไรได้บ้างเนี่ย โหแต่ไม่มีแต่ปืนกันฟันกระสุนได้ปะ เดี๋ยวเราฟันกระสุนด้วย รอดิ นี่ได้อยู่กระสุนได้เฮ้ยของดี แตกมาแล้วกระสุนแตกเลยเฮ้ยของดีมาก อันนี้บอกว่าแจ่มเอออ้าว ต้องฟันได้ต้องเล็งดีๆนะถึงฟันโดนนะฮะงั้นปลาพลาดฟันพลาดนะครับผมโอเคต้องเล็งดีๆ เอ้ยติดบ้านเนี่ยเอ้ยนี่ไม่ตาย เราต้องยอมยิงมาแล้วเราก็ กันเอาไว้โอเคกันเอาไว้ก่อนมันโดนเราแล้ว ติดอีกแล้วดีเมื่อกี้การทันผมแตก โอเคได้เจ้าไม่ได้แล้ว ทำไมแต่นี้มันยากจังวะ ตอนนี้เราได้ง่ายไปเลยอะเจอแต่นี้เข้าไป เราหยิบแก้วเขาสู้ตรงนี้สู้ยากนะครับเจอนี่เอาปืนมา ดับ ดับ มือใดไหนมือดับ อ้าวทำไมได้ตัวเปล่าวะ แล้วดาบผมมา <laughs> แล้วผมดาบมาอดได้เลยทีนี้ มันยิงไม่ยังอ่ะมันยังไม่ยิงมาโอเค ถ้ามันยิงมาต้องยิงปืนโต้ตอบไปนะฮะหยุดเลยตอนนั้นอ่ะ ชิบหายละไม่น่ารอดอย่างงี้ <laughs> เห็นภาพมาอย่างงี้ลูกซองมาอย่างงี้ไม่น่ารอดแล้วแหละเพราะว่าไอ้กระบองอาจจะดีนะกระบองอาจจะตัดกระสุนได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจแฮะ ยิงมีปลาใส่แม่ง กระบองไม่มีด้วยสิดาบก็ไม่มี ดาบมาแล้วของโปรดโอ้ดาบเหมือนกัน ช่วงเก่งกระดาบมันนะ ไม่ต้องหรอกไม่ข้างหลังขอไม่มีนะขอร้องละ เอ้าไกลไปหน่อยไปไม่ถึง ลองเก็บดูดิไม่รู้ปันกันถึงหรือเปล่าไม่เคยลอง อ๋อกระบองฟันกระสุนไม่ได้นะฮะ คือนั้นไม่ต้องใช้หรอกสละ รออ้าวเราเป็นปืนดังนั้นอ๋อมันสุ่มอาวุธเดี๋ยวนี้เฮ้ยอันนั้นมันยิงมาแล้วเรา ไม่รู้เรากันหรือเปล่าเราปาเผื่อไว้ก่อน คายนะก่อนโอเค ดาบมือฉมังมาแล้วอันนั้นปืนใช่ไหมนั่นน่ะ กันไว้ เอ้ามีของขวาด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยยากจริงๆเลย โอ้โหถือง้างมางั้นอย่าหวังเลยอย่าฆ่าผมอะ อย่าหวังเหมือนกัน อย่าหวัง อย่าหวังอย่าหวังคิดว่าไปที่ผมพลาดแล้วอย่าหวังเลย แล้วมีคนหนึ่งยิงพลาดไปแล้วพลาดไปเหมือนกัน อย่าหวัง อย่าหวังอย่าหวัง ได้ปืนอย่างไรไม่รู้ฟรีๆปืนฟรี อันนั้นไม่ตายใช่ไหม ทรงเป็นอย่างนั้นนะ แต่เดี๋ยวอาวุธมันเยอะ อา <laughs> วุธพี่เยอะอย่าหวังเลยอย่าฆ่าพี่ตรงเนี้ย ของดีพี่เยอะ กระบองมาไม่ชอบเลยอ่ะ ย้ายดาบอ่ะ จบแล้วเหรอโอ้ ยังไม่ใช่ดาบเลย เสียแป๊บเดียวเองตายซะละ ดีเนื้อของมันเยอะหยิบเรื่อยๆ ดูต่อไปตอนนี้คือแบบช็อตแบบยอดหยิบปลาหยิบปลาเลยอะ โอเคจบ ผิดทางเฮ้ยรถวิ่งมาแล้วเราต้องวิ่งหลบแน่ๆ ติด <laughs> วิ่งติด บ้าเอ้ย โอ้โหพอดีเลย ผมลงมาที่ซ่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย SMG เฮ้ย SMG ปืนจับมาแล้ว มันมาอ้าว หมดแล้วเหรอ ขี้โกงอ่ะหมดเร็วจังอ่ะแค่นั้นนะ กำลังสนุกเลย เริ่มคล่องมือ คล่องมือคล่องมือ เอาดูหยิบปืนกลใหม่ดิ มันหยิบปืนกลมาหยิบปืนมาแล้ว เอาปืนกลมาเดี๋ยวปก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 โคตรสะใจผมมันอ้าวหมดแล้วผมปาปืนไปเลยเหรอ หยิบปลาหยิบปลาปลาว่าวแล้วต่อยไปทีนึงตายจบชนะ เอ้ย โอเคเหมือนจะจบเกมนะมันข้ามไปจะขยายบวมแล้ว บวมดิ อ้าวไม่ใช่เรียกเหรอ บวมสิ ฉันจำได้ว่าแกต้องบวมไหมเหรอโอเคนี่ไงบวมละ กลมบวม ก็จบ แค่จบ โอเค จบแล้วนะฮะกดผิดเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งไปเฮ้ยเฮ้ยข้ามแล้วเหรอโอเคก็สำหรับเกม SUPERHOT part นี้นะก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะโอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ
Let the darkness take control.